สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
บริษัทเมตาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในกลุ่มแว่นตาอัจฉริยะ ภายในงาน Meta Connect สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการอัปเกรดเล็กน้อย แต่เป็นการประกาศวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของนายมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กว่า แว่นตาอัจฉริยะจะเข้ามาแทนที่สมาร์ทโฟนในชีวิตประจำวันได้จริงในอนาคต โดยไฮไลท์ที่สำคัญคือ Ray-Ban Display กับ Neural Band ซึ่งทำให้โลกเห็นภาพใกล้ชิดของอนาคตแบบใส่จริงใช้จริง ซึ่งตัวแว่นจะมาพร้อมจอเล็กที่ซ่อนอยู่ในเลนส์ด้านขวา ผู้ใช้สามารถอ่านข้อความ ดูภาพถ่าย แปลภาษา หรือสื่อสารกับ Meta AI โดยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ ส่วนสายรัดข้อมือ Neural Band ก็ใช้เทคโนโลยีตรวจจับสัญญาณไฟฟ้าจากกล้ามเนื้อ ทำให้เพียงขยับนิ้วเล็กน้อย ก็สั่งงานได้ราวกับคลิกเมาส์ในอากาศ ทั้งหมดนี้ออกแบบมาให้ใช้งานได้ต่อเนื่องราว 6 ชั่วโมง พร้อมเคสชาร์จที่เพิ่มเวลาใช้งานรวมถึง 30 ชั่วโมง โดยราคาเปิดตัวอยู่ที่ 799 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 25,000 บาท ไม่เพียงแต่เท่านั้น เมตายังจับมือกับแบรนด์กีฬาชื่อดัง เปิดตัว Oakley Meta Vanguard แว่นที่ตอบโจทย์สาย active อย่างแท้จริง ตัวกรอบทนทาน กันน้ำได้ดีกว่าเดิม และติดตั้งกล้องตรงกลางเพื่อเก็บภาพขณะเล่นกีฬา พร้อมฟังก์ชันเชื่อมต่อกับแอปออกกำลังกายอย่าง Garmin หรือ Strava ผู้ใช้สามารถมองเห็นข้อมูลการฝึกได้ทันที ระหว่างวิ่งหรือปั่นจักรยาน โดยมีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้นานถึง 9 ชั่วโมง อยู่ในราคาที่ 499 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 15,000 บาท แต่ด้วยราคาขายที่สูงอาจจะส่งผลกับจำนวนผู้ซื้อ และการขาดทุนอย่างต่อเนื่องจากการลงทุนมหาศาลในงานวิจัยและฮาร์ดแวร์ที่ยังคงเป็นอุปสรรค แต่ทางบริษัทเมตาก็ได้แสดงเจตนาชัดเจนว่าจะเดินหน้าต่อไป เนื่องจากแว่นตาอัจฉริยะนี้คือก้าวสำคัญในการเชื่อมโลกจริงกับโลกดิจิทัลได้อย่างไร้รอยต่อ เป็นการปลดล็อกวิธีที่มนุษย์เข้าถึงข้อมูลและปฏิสัมพันธ์กับเทคโนโลยี โดยไม่ต้องก้มหน้าอยู่กับหน้าจอเสมอไปอีกด้วย